สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
PERSES
เป็นไงคะพี่วันนี้ที่เวทีสงกรานต์สยามพารากอน
ครับ
เต็มหลายคิวเลยทีเดียว
ก็วันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์เลยที่พวกเราได้ออกงานนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบว่าเอ้ยสยามสงกรานต์นะครับ Ultra Festival ที่นี่นะครับผมแล้วก็เป็นแบบสงกรานต์ lobster Wonderland
ใช่ เออ
เห็นแบบว่ามี lobster สวมชุดแบบปลาหมึกอยู่ข้างบนด้วยแบบยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้วก็วันนี้แต่ว่าวันนี้ไม่มีสาดน้ำวันนี้ไม่มีสาดน้ำกัน
ใช่ เป็นแบบฉีดนิดนึงนะใช่ครับนิดนึงครับ
เป็นนิดนึงนิดเดียว ใช่นิดเดียว
เราเรียกว่าบังคับให้ทุกคนเปียก
ครับแต่เปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนนิดเดียว
คลายคลายร้อนคลายร้อน
ใช่
คลายร้อนครับคลายร้อน
คลายร้อนแต่บนเวทีร้อนมากเลยครับผมใช่
ก็คือเหงื่อเมื่อกี้ก็คือ
คนเพลงมันมาเยอะแยะเลยเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
คนเพลงมันมาเยอะแยะ
โอ้ยจริงจริงพยายามจะขนมาเยอะกว่านี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเอ้ยเราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นก็เลยแบบเตรียมแบบเอ้ยนิดนึง
ระหว่างเต็มตัว
ประมาณนี้ก่อนเป็นน้ำจิ้ม
นิดนึง เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวเหลืออีกตั้ง5-6 วันครับ ใช่ เดี๋ยวเจอกันแน่
แล้วโดยปกติเราพวกเราเล่นงานสงกรานต์กันที่ไหนยังไงคะ
โอ้
งานสงกรานต์
อ๋อส่วนตัวเล่นสงกรานต์ที่ไหนบ้างเนี่ย
ไม่ใช่
เริ่มจากชิวเลย
ของผม ส่วนใหญ่จะ เล่น จริงๆสงกรานต์กรุงเทพยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับมาเล่นครั้งแรกก็ปีที่แล้วที่งานแบบว่า Super Parade พร้อมทุกคนเลยครับ
อ่า
ของผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์มันครับบอกว่า ติดบ้านนิดนึงแต่ว่าก็ได้พอได้มาเล่นปีที่แล้วได้มาเจอได้มาเล่นกับพี่ PERSES ทุกคนก็หวังว่าปีนี้จะได้เล่นแบบฉ่ำๆกับทุกคนอีกครับ
สำหรับผม เป็น คนที่เล่นบ่อยมากๆครับทุกเทศกาลสงกรานต์เราไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผม ก็จริงๆอยู่แถวๆพระรามเก้า สยามสีลมอะไรอยู่ทุกที่แล้วผมครับแต่ว่าปีนี้น่าจะอยู่ตรงแถวกลางเมืองนะครับผมใช่เพราะว่าเพื่อนๆเราจองบัตรไว้ให้แล้วนะครับ VIP นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับครับผม
ครับของผมจะเล่นกลับไปเล่นที่บ้านครับแบบกับญาติญาติน้องๆรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆว่าผมไม่ค่อยจะได้เล่นสงกรานต์เท่าไหร่จะเคยเล่นแต่ตอนเด็กๆแล้วที่แบบขึ้นรถแล้วก็แบบขนถังน้ำขึ้นไปแล้วก็แบบไปสาดตะเวนรอบรอบๆแบบรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เอาอีกแล้ว
เออแต่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันครับ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีคิวยาวหลายวันเลยเนาะเชิญชวนแฟนๆเนาะมาร่วมงานสงกรานต์ที่สยามกัน
นะครับก็ เทศกาลนี้มาร่วมสนุกกับพวกเรา PERSES นะครับไม่ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าเฮ้ยจะไปที่ไหนจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็เรามีด้วยกันอีกยาวๆเลย ก็ไปสามารถติดตามตารางงานของเราได้ที่ gnes_official นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็ ขอฝากเพลงล่าสุดด้วยครับผมคนใกล้ที่คิดไกลครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ไปดู MV ได้ที่ gnes_official ทาง YouTube Official ได้เลยครับแล้วก็สตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมทุกคนฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เป็นยังไงมัน
มาจากญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
อ๋
จากญี่ปุ่น
อ
大丈夫です
ได้จูบูครับได้จูบูครับ
กำลังปรับตัวอยู่ครับปรับตัวอยู่
สนุก พอดีพอดี jet lag
โอ้โห
ใช่
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่จัง
ปรับตัวกับอากาศครับตอนนี้ คือทันทีที่ลงน่านฟ้าไทย ได้สัมผัสกับไอแดด บนฟ้า Stratosphere นะครับ คือร้อนเลยคือเอานิ้วแตะปุ๊บโอ้โหเหมือนน้ำเดือดอยู่ที่มือนะครับเราก็แบบ
เอาจริงแค่กัปตันบอกว่าตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังเข้าหน้าน้ำอากาศยานของประเทศไทยนะครับผมตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 36 องศานะครับ
ตกใจ
ครับ
เหงื่อออกเลย
คือว่าเราไปที่ญี่ปุ่นอุณหภูมิแบบ14อะไรอย่างเงี้ยลมเย็นตีหน้า
อยากรีบกลับมาเล่นสงกรานต์เลย
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นเราไปเดินใช่ไหมเราไปเดินกันวันละแบบเกือบ10 ชั่วโมงอ่ะเดินอยู่อย่างนั้นนะครับเดินแบบเดินเที่ยวเดินเล่นเดินแบบสมรธรรมชาติอะไรเงี้ยเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบ ลมเย็นมันตีหน้าตลอดเวลาแล้วมันแบบเหมือนหลอกเราว่าไม่เหนื่อยหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือขาล้ามากแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยพอมาที่ไทยปุ๊บเดินออกมา2 นาที จะเป็นลม
ล้มเลย
เดี๋ยว
จะเป็นลมเลยพี่ใช่ครับ
ละลายเนาะ
ใช่
เล่าหน่อยเล่าที่แบบไปแบบคอนเสิร์ต
อ๋อ อ๋อที่คอนเสิร์ต T-Pop Showcase
อ๋อ ก็
Super Bowl
เราได้มีโอกาสไปเล่นที่งาน T-POP Showcase in Tokyo 2024 ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการเหมือนไปแชร์ T-POP ให้กับชาวญี่ปุ่นทุกคนแบบว่าได้รู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้มีแบบว่าแลกเปลี่ยนแบบ
ใช่
culture กันแลกเปลี่ยนว่าสไตล์เพลงเป็นยังไงบ้างอะไรครับผมก็เอาจริงสนุกมากแล้วก็ได้ไปกับ
ใช่ นะครับ
Proxie ด้วยคาร่าด้วยคอลิปด้วยครับผมก็
ย่า เออใช่ครับ
happy มากครับ
ใช่
แฟนที่ร่วมด้วยกันตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้จริงๆแบบว่า
อุ้ย ดีนะ
แฟนๆแบบว่าเวลาเขาเชียร์เขาแบบเชียร์กันแบบพร้อมเพรียงกันมากเป็นอะไรที่แบบว่าเออเป็นวัฒนธรรมที่เราแบบช็อกเหมือนกันนะที่แบบเขาสามารถเชียร์กันได้แบบตรงกัน
ท่านี้เหรอใช่
ใช่
เป๊ะขนาดนั้นนะ
เหมือนห่างตาเขา แบบเขาดูเพื่อน
เล็งอะ
awareness awareness
อยู่เขาดูเพื่อนอยู่ว่าไปละมาหนึ่งสองสาม
มามา
ใช่
สี่อะไรเงี้ย
นับเป็นจังหวะ
เจ๊เก่งอ่ะเออใช่น่ารักมากเลยครับ
ใช่เท่มากเท่มาก
นอกจากไปขึ้น stage แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าไปเดินเที่ยวเป็น ชั่วโมงเหรอคะ
อ่า
ก็วันหนึ่ง เราออกตั้งแต่เช้ากลับบ้าน4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับใช่ประมาณนั้นก็
อ่า
มี free day 2 วันเลยครับก็เลยไปเดินเล่นกัน
พักผ่อนครับ
อ่ะแล้วพี่เดย์ไปทำอะไรกันมาบ้าง
จริงๆ Free Day เราจะ
รอดูใน Vlog Week
แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
แต่ละคน
รอดูใน
ใช่
อ๋อมี vlog week ของบักกี้
Vlog Week
อ่ารอติดตาม
อยู่ บักกี้มี vlog week อยู่ครับผม
รอติดตามได้เลยครับผม
อ่า
แต่เรียกว่าการไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันก็ไม่ธรรมดาเพราะแต่ละคนโดน mission ตลอด
ใช
เป็นยังไง
่
ไหนปักกี้ก่อนสิ
ครับ
แต่ปักกี้เป็นยังไงเขาให้ฉายาคุณว่าแบบ CCTV สาขา T-Pop นะ
ก็
ทำไม
ดีใจครับเอ้ยไม่ใช่ดีใจมันเขาเรียกว่าเป็นเกียรติครับที่แบบว่าทุกคนเห็นว่าเราสามารถรับตำแหน่งนี้ได้ในสาขา T-Pop อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่มอบตำแหน่งนี้ให้เดี๋ยวจะพยายามทำหน้าที่นี้ต่อไปให้ดีที่สุดครับผม
เขาจะมีท่าประจำครับเขาจะมีท่าอย่างนี้
เออ เออ
แล้วเดินไปทุกที่
ถึงขนาดที่พี่จังจะผลิตเครื่องเกาะแบบเอาไว้ติดโทรศัพท์ที่ไหล่แล้วครับผมเราจะมาขายปักกี้เป็นคนแรก
แฟนแฟ นแฟนถามว่าปักกี้นิวล็อกหรือยัง
บ้างครับเป็นเริ่มปวดไหล่ปวดอะไรบ้างมีบ้าง
นี่ไงเราดูจาก pain point ของปักกี้ว่าปักกี้มีปัญหาเรื่องไหล่ถ้าทำ 3D printing ออกมาแล้วแบบสามารถทำให้ปัก ใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดินแบบ
เออ
เออ
แต่มันไม่ได้ความเรียวไงเวลาเราถืออ่ะ
เออ
เออ
แล้วเป็นไงการทำ mission ของแต่ละคน
สำหรับผมไม่ยากครับ มันเป็นอะไรง่ายๆอยู่แล้ว คือทุกคน ไม่มีแบบ awareness อะเราทำได้อยู่แล้วเราเจาะข้อมูลได้
เขาอาศัยจังหวะง่วงครับ
เพราะ
เออ
จังหวะที่ทุกคนกำลังมึนๆงงๆเพิ่ง
มันเป็นช่วงเช้า
ได้
ตื่นมาแล้วเขาก็แบบโอ้ยชีเดสนะ
เออ
แล้วเราก็จะตอบโอ้ยชีเดส
เออ
เออ
เรียบร้อย
อะไรอย่างนั้นครับ
เสร็จภารกิจ
แต่คนสำหรับคนที่ fail
ยังไงครับคนที่ fail
ครับยังไงครับคนที่ fail
ฮะ
มันยากเลยดิ
คุณสองคน fail นี่
สามนี่สาม
มันต้อง
เออสามนี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ด้วย
ของเราของผมกับปาล์มมันต้องใช้แบบเขาเรียกอะไร
โอเค fail เหรอ fail อะไรอ่ะ
ความสามัคคีกันนิดนึงอะ
มันต้องครบทุกคนไง
แต่ว่าแบบทุกคนไม่ค่อยให้ความสามัคคีกันเนี่ย
เออ
ขอโทษนะครับ คือพี่เขาห้ามดูใช่ไหมพี่เน ถามผมเลย ผมมาเผลอเขาเปิดเข้าไปใน X อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าใครไปทำ mission แล้วพี่เนบอกเองว่า เขาเป็นคนทำ mission วันนี้
ไม่คือผมเห็นกิจอะเปิด
อ่า
X แล้วก็กำลังดูคลิปที่ผมไปถ่ายพระอาทิตย์อยู่
เออ เออ
แล้วผมก็งงว่าแบบเอ้าดูได้ด้วยเหรอเขาไม่ดูไม่ได้เหรอแล้วผมก็เลยบอกเขาว่าแบบเอ้างี้กิจก็รู้แล้วดิว่าเราเป็นคนทำ
เออ
mission วันนี้
แต่ผมไม่รู้ผมมาคิดว่าทุกคนน่ะลง X ได้หมดทุกคนก็เลยแบบเข้าไปดูเอ้าพี่เนลงวันนี้ด้วยวันนี้ตื่นเช้าจัง
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าคือทำ mission คือผมเป็นคน แบบซื่อๆบื้อซื่อบื้อนิดนึงฮะเออ
เขาเป็นเชฟ
แต่เขาเป็นคนแบบรู้หรอว่าเราทำ mission อ้าว
บอกเลย
เป็นอย่างนั้นไปเป็นอย่างนั้นไป
เออรู้เลย
แล้วของปาล์มล่ะ
ของผมจะเป็น mission แรกครับที่แบบได้ผ่านเพราะแบบเขาให้ทำแบบจิ้มแก้มนะทำปากจูแบบก่อน
ของปาล์มยากสุด
แบบก่อนไปญี่ปุ่นใช่แบบเป็นภาพเซลฟี่อะไรเงี้ย
รูปรวม
พี่ไม่ความร่วมมือใช่ไหม
ไม่จริงๆผมว่าของพี่จังอะยากสุดแต่แค่พี่จังอะฉลาด
ผมคิดไม่ออกใช่
ให้พี่ช่วยอะไรเงี้ยเออพี่จังแบบมีแผนเยอะอะไรเงี้ยให้
เขามีเวลาคิดเนี่ย 4 วันแบบ
ฉลาดฉลาดฉลาดแกมโกง
อยู่ดีใครจะพูดออกมาเจแปนจ๋า
วิวไลท์เตรียมพร้อม
PERSES กลับแล้วนะจ๊ะอะไรใครจะพูดออกมา แล้วก็เขาให้พี่ให้พี่เสียพี่ทีมงาน
ด้วยความที่พี่เสียเนี่ยเป็นแบบว่าเลือดเสียงกระเบียน
เออ
แล้วก็แบบว่าเราก็ฝากฝังรุ่นพี่โรงเรียนเรานะครับผมว่าเออเนี่ยช่วยกันทำ mission หน่อยได้ไหมแล้วก็แบบว่าเราก็ยื่นนี่นะครับพี่เสียให้น้องๆทุกคนพูดประมาณนี้นะครับแต่ผมยื่นมือถือให้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียบร้อย
สคริปต์ เออ แต่ครั้งแรกที่ผมได้เห็นสคริปต์บอกผมไม่พูดนะ ผมไม่พูดผมไม่พูดคนเดียวแต่เขาบอกเฮ้ยไม่มีเสียงกินแล้วไม่มีนะที่โอเคพูดก็ได้
<laughs> ตอนแรกจะไม่พูด
เรียนซะด้วยตอนนั้น
คือคำมันแปลกเกินไปกับการเป็นสคริปต์ในการพูดเข้าคลิปอะพี่เจแปนจ๋า PERSES ลาก่อนนะจ๊ะอะไรก็ไม่รู้ผมแบบอะอะไรอ่ะเออก็
strategy
แต่เรา
ฉลาดดีครับเก่ง
ถือว่าเก่งอยู่
ก็หลงกลไปนะ
ก็หลงกลเพราะว่าเสียงมัน drop เราเสียงดังไงเราไม่มีเราเดี๋ยวมันแบบเออนิดนึงฮะ
แล้วปักกี้ล่ะคะ
ของผมโชคร้ายนิดนึงที่ mission ผมอันแรกสำเร็จแล้วครับ อันที่เป็นถ่ายสีประจำวง อันนั้นไม่ยาก แต่อันที่ยากคือต้องแย่งของกินเพื่อน ทุกคน
เออ
และเป็นวันที่เราแยกกันไปแบบแยกเลยมันจะมีวันที่เราไปที่เดียวกันแล้วก็แยกแต่นี้คือทุกคนแยกใครอยากไปไหนก็ไปแล้วผมก็
ใช่ ใช่ เออมีแค่ผมที่อยู่กับปักกี้สองคนครับ
ใช่แล้วผู้คนก็ไม่กินอะไรเลยด้วยครับก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับชีวิต
เออ
แล้วทำไมเราไม่ซื้อให้เขาแล้วเราก็แยกวะ
เดี๋ยวเขาหาว่าผิดกฎอีกอะเขาบอกว่าต้องแย่งแบบเขาบอกว่าต้องเป็นช็อตที่กำลังเอาเข้าปากแล้วเราแบบวุบเลย
อันนั้นมันคืออันนี้คือจุดบอดไง แต่เราปักกี้ซื้อไงปักกี้เป็นแบบเด็กผ้าขาวอะไรเงี้ย
เออ
ก็คิดไม่ถึงใช่ก็ดีแล้วครับดีแล้ว
เออ
<laughs>
ก็เรียกว่าประทับใจกับทริปนี้
ใช
มาก่
แต่ว่าก็มีคนหนึ่งเปลี่ยนลุคไปให้เป็นแฟนญี่ปุ่น
โอ้ย
ยังไงยังไง
ไม่คือผมมาเบื่อผมยาวเพราะว่าผมขี้เกียจตื่นเช้ามาเป่าผมมันนานอะไรเงี้ยครับแล้วเราแอบคิดถึงสีผมอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบ
ขอขัดนิดนึงครับ
ฮะ
เป่าบอกว่าไม่อยากเป่าผมนานผมสั้นเท่านี้เป่าเวลาเท่าเดิมครับ
ไดที่ญี่ปุ่นมันเบาพี่
อ๋อ
พูดจะบอกนะครับเวลาเราไปเข้าโรงแรมอะไรเงี้ยไดร์เป่าผมมันลมมันเบามาก
มันต้องแปรงไฟมันต้องแปรงไฟ
ใช่ ใช่เรากลับมาที่ไทยเรามีไดร์ที่แบบแรงไงตอนนี้มันก็2 นาทีแต่ญี่ปุ่นผมไดร์ไป10 นาทีพี่
ไม่ผิดที่เราผิดที่ใดของผม
ผิดที่ไดร์เป่าผมครับใช่ใช่อ่า
เอาเป็นลุกเป็นลุกเป็น
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันเปลี่ยนลุคมันต้องมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี MV ใหม่ครับยัง
ยังไม่ได้ทำ
ตอบตรงๆยังไม่มี
ไม่เพราะมีคนถามเยอะ
ตรงมา
เออเพราะมีคนถามเยอะว่าเอ้ยนี่เปลี่ยนลุคมี MV ไหมเนี่ยไม่มียังไม่มีเลย
เอ้ยเราจะลองเล่นมันเล่นเล่นแง่ไหม
เออมีครับ แต่ยังไม่บอกว่าวันไหน ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เอาวันนี้เพิ่งเปิดที่แรกแล้วเดี๋ยวที่เหลืออีกยังไงเอเนจีเตรียมพร้อมมาขนาดไหน
โอ้ยจริงๆก็เต็มที่ทุกงานเนาะเออแต่ว่าเราก็พยายามหาเพลงไปแบบโจ๊ะโจ๊ะให้ทุกคนได้แบบสนุกกันอยู่ตอนนี้กำลังแบบ
สนุกด้วยการ
หาอยู่เออว่าเพลงไหนดีใช่
หาเพลงอยู่ครับ เพลงอยู่ครับ
เพราะว่าดีกลับมาจากญี่ปุ่นหัวมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ฮะเดี๋ยวปรับตัวนิดนึงนะ jet lag นะ language lag
อะไร
เราจะมาเวแบบตลกเพิ่มขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอเหรอพี่ตอนนี้
แค่นี้ก็พอแล้วครับผมว่า
ยังได้อีกนะ
จะให้ผมตลกอีกเหรอครับ
ได้อยู่
โหกะจะมาหล่อๆนะเออไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
พูดอย่างนี้ตั้งแต่เดบิวต์อะพี่กิตอะ
อ้าว
การจะมาหล่อๆแต่ว่า
นี่ไงเขาบอกเขาจะเป็นเจ้าชายน้ำแข็ง
ไม่ เคยได้ยินไหมวลีนี้สวยมักนกตลกมักได้
เออสวยมาน้องตลกมักได้
เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มความตลก
มักง่ายเหรอ
ตลกนกตลอดจ้ะรู้ยังทุกคน
อ๋อ
เออต้องเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยตลกด้วยเอ้า ก็เขา
เอาตรงนี่
ก็ใช่เหรอ
เออก็ครบนี่
เออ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 โอเคโอเคช่างแล้ว
อ่าฝากตารางงานที่เหลือให้แฟนๆตามไปเจอจ้า
ครับ
ครับผมก็จริงสงกรานต์ก็จะมีวันที่13 ใช่ไหม
เฮ้ยไปหาดใหญ่
หาดใหญ่หาดใหญ่ครับผมชาวหาดใหญ่เจอกันครับผมครับผมแล้วก็14ก็จะมีที่สามย่านมิตรทาวน์
หาดใหญ่ไปเจอคนหาดใหญ่กัน ครับผม อ่า
ใช่ครับผมแล้วก็ที่ไหนอีกนะ
16มีเทอร์มินอล
อ่า
ครับผม
ใช่
ใช่
แล้วก็21ที่ไหนนะครับลืมอ่ะ
21เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์งานช่วงนี้มันซุ่มนิดนึงนะตามจำไม่ได้ฮะ ใช่ใช่ใช่จริงๆเป็นจริงๆแบบจำได้
ใคร ใครว่างวันไหนมาเจอกัน อืม ครับผม อ่า
ค ครับ
ญาติผู้ใหญ่เชิญเลยครับ
ก็ ผู้ใหญ่อะครับ ก็น้องๆหนูๆครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ
พูดดัง
พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ไปที่ไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เล่นน้ำอย่างมีความสุข แล้วก็สาดกันเบาๆครับเล่นกันเบาๆนะครับ
ๆมัน วายก็ได้นะ
เล่นกันเบาๆนะครับ แล้วก็ไปหาญาติผู้ใหญ่ไปไหว้พ่อแม่กันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักน่ารัก